สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาเรื่องหมูหมูแต่มันไม่หมูครับ เพราะไปเป็นหมูป่า กำลังเป็นครอบครัวกำลังอยู่ในป่านั่นเอง แล้วก็ ลูกเด็กเล็กแดงน้อยเต็มไปหมด ซึ่งว่ากำลังหาโป่งกินครับว่าโป่งหรือดินโป่งเป็นอาหาร ของสัตว์เกลือแร่นั่นเอง เกลือแร่ของสัตว์คือดินโป่ง ถ้าเกลือแร่ของคนก็คือเกลือสินเธาว์เกลือทะเล เป็นอาหารสำคัญ เพราะว่า ต้องมีต้องกินทุกคน เพราะว่าเป็นงั้นอาหารไม่ครบหลักห้าหมู่นั่นเอง
ตอนนี้ดูได้นะ นั่งมองยังไงยังไงขยับขยับ ไม่กินไม่กิน ไม่กิน มันบังทาง
การอะไรต่างมันยังไม่ทราบเลย ส่วนมากแกถูกเสือ บางครั้งบางคราวกำลังเผลอควายกำลังเผลอก้มกินก้มกินดื่มน้ำอยู่ ก็ถูกเสือเข้ามาข้างหลังก็ ตะปบเข้ามาถึงคอขย้ำคอตายได้ เพราะว่าถ้าเจอกันจัดจ้านี่เสือ